อ่ะแต่ว่าชุดนี้ก็คล้ายๆวันที่พูดในสภาเหมือนกันนะ
ครับ
เสื้อน้ำเงินลายๆข้างในสีขาวพูดเรื่องไม่เอาคาสิโนเนี่ย <laughs> วันนี้ชุดคล้ายๆเลยชวนให้คิดถึงวันนั้นเหมือนกันนะฮะจากคุณชัยชนกชิดชอบนะครับทีนี้อีกด้านหนึ่งคุณผู้ชมครับหลังจากที่ มีการ พาดพิงนะครับมีอักษรย่อหลุดออกมาคนที่เกี่ยวข้องในกระบวนการฮั้วเลือกสวต่างๆแล้วมีพอพาน มีพอพานออกมาเนี่ยแน่นอนนะครับหลายคนก็อดคิดไม่ได้ว่าจะหมายถึงแกนนำพรรคภูมิใจไทยอย่างคุณพิพัฒน์รัชกิจประการหรือไม่วันนี้นักข่าวก็เลยไปตามถามเจ้าตัวนะครับว่ามองอย่างไรนะครับวันนี้คุณพิพัฒน์ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนแล้วกันว่ามีหนังสือเชิญมาจากกกต.หรือไม่อย่างไรส่วนคำถามที่ว่าเอ๊ะจะฟ้องไหมมาพาดพิงต่างๆแบบนี้เดี๋ยวรอก่อนนะครับวันนี้คุณพิพัฒน์รัชกิจประการนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานในฐานะแกนนำพรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็ตอบผู้สื่อข่าวเหมือนกันนะครับกรณีที่มีการเผยแพร่นะครับบุคคลต่างๆอักษรย่อต่างๆแล้วหนึ่งในนั้นมีพอพานออกมาคดีฮั้วสวคือคุณพิพัฒน์บอกตอนนี้ยังเป็นมันแค่ชื่อย่อนะยังไม่มีชื่อจริงเดี๋ยวรอดูว่ามันมีการเปิดชื่อจริงออกมาให้ชัดเจนก่อนหรือไม่แล้วก็ต้องรอดูด้วยว่ากกต.หรือคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยจะมีการเชิญตนเข้าไปให้ข้อมูลอย่างไรหรือไม่แต่ตอนนี้ยังไม่มีครับยังไม่มีทั้งแถลงการไม่มีทั้งหนังสือเชิญดังนั้นถ้าถามต่อไปว่าจะฟ้องหรือไม่เนี่ยขอรอดูก่อนนะฮะแต่ในส่วนของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยอันนี้รับไม่ได้แน่นอนที่มีการพาดพิงหลายอย่างมาถึงพรรคภูมิใจไทยจนเสียหายนะครับส่วนจะมีการไล่ความไล่แจ้งความร้องทุกข์ทุกจังหวัดอย่างที่บอกก่อนหน้านี้หรือไม่ที่เมื่อวานนี้คุณแนนก็ออกมาพูดในฐานะโฆษกนะฮะแล้วก็มี คุณสุขสมรวยต่างๆก็จะฟ้องเนี่ยนะครับบอกจะไปฟ้องทั้งอำนาจเจริญทั้งกรุงเทพเนี่ยคุณพิพัฒน์บอกว่าในส่วนของตัวเองเป็นคนสงขลานะ ดังนั้นถ้าส่วนของตนเองจะไปแจ้งความฟ้องร้องก็คงจะไปฟ้องที่สงขลาครับแต่ตอนนี้คงยังไม่ได้ดำเนินการนะฮะเพราะว่ามันเป็นแค่ชื่อย่อนะ และยืนยันหรือไม่ว่าตัวเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการฮั้วประเด็นนี้คุณพิพัฒน์บอกว่ากระแสข่าวที่ตอนนี้พูดกันเนี่ยเราต้องไปดูข้อเท็จจริงนะทั้งเรื่องข้อกฎหมายและข้อห้ามต่างๆที่บางคนไปให้ข้อมูลหรือข้อแนะนำคนเหล่านั้นอาจจะยังไม่เข้าใจวิธีการการได้มาซึ่งสวหรือเปล่า แล้วก่อนหน้านี้คุณอนุทินท่านก็ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วว่า ตัวเองยังไม่เข้าใจวิธีการเลือกสวครั้งนี้เลยว่ามีการเลือกอย่างไรในระดับอำเภอและจังหวัด เลือกไขว้แต่ละสายอาชีพกว่าจะได้มาเจ็ดสิบกว่าจังหวัดเนี่ยต้องมีการแนะนำตัวเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เพราะจะไม่มีทางรู้เลยว่าใครเป็นใครมาจากไหนมีความรู้ด้านไหนบ้างเพราะฉะนั้นไอการกระทำพฤติกรรมต่างๆเนี่ยคุณพิพัฒน์ใช้คำว่าเราอย่าเพิ่งไปตัดสินว่าเขามีเจตนาไม่ดีบางทีคนเหล่านี้เข้ามาแนะนำตัวอาจจะสร้างความรู้ความเข้าใจก็ได้อันนี้มองอีกมุมหนึ่ง ส่วนที่มีการกล่าวอ้างเรื่องเส้นเงินบ้างล่ะคุณพิพัฒน์อันนี้อาจจะเชื่อมโยงไปถึงพรรคภูมิใจไทยด้วยหรือเปล่าคุณพิพัฒน์ด้วยหรือเปล่า คุณพิพัฒน์บอกว่าเรื่องเส้นเงินอ่ะคุณมีหลักฐานหรือเปล่า คำว่าเส้นเงินที่ผ่านมาเนี่ยก็พูดกันมาตลอดแต่พรรคภูมิใจไทยจนถึงตอนนี้เรายังไม่เห็นข้อเท็จจริงหลักฐานเลยดังนั้นจะมาตัดสินได้ยังไงว่าเป็นเรื่องที่พรรคภูมิใจไทยเข้าไปเกี่ยวในเมื่อพรรคการเมืองสุดท้ายก็ไม่สามารถไปยุ่งเกี่ยวกับการเลือกสวได้อยู่แล้วลองฟังดูครับ
เส้นเงินแล้วมีหลักฐานไหมครับ คำว่าเส้นเงินนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมีการพูดตลอดแต่วันนี้ ผมคิดว่าทางพรรค ภูมิใจไทยยังไม่ได้เห็นข้อเท็จจริงแล้วคุณจะบอกได้อย่างไรว่าเป็นเรื่องของพรรคภูมิใจไทยในเมื่อพรรคการเมืองไม่สามารถที่จะไปยุ่งกับการเลือกตั้งวุฒิสมาชิก นี่คือสิ่งที่เป็นข้อจำกัดอยู่แล้วว่าพรรคการเมืองไปยุ่งกับส่วนนั้นไม่ได้นะครับการเลือกสวเป็นเอกเทศของสวพวกเราที่เป็นพรรคการเมืองเราไปยุ่งวุ่นวายตรงนั้นไม่ได้คือกฎหมายเขาห้ามอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่บอกว่า พรรคภูมิใจไทยเราไปอยู่เบื้องหลังอะไรที่เป็นการเลือกสวสีน้ำเงินการที่จะเลือกสีน้ำเงินหรือสีอะไรมันก็เป็นอุปโลกอย่างหนึ่งที่คน ยกตัวอย่างขึ้นมาพูดแล้วทำไมไม่บอกว่าการเลือกสีน้ำเงินไม่ทำไมไม่เลือกเป็นสีเหลืองทำไมต้องเป็นสีน้ำเงิน ก็บังเอิญว่าคำว่าสีน้ำเงินไปพ้องกับคำว่าพรรคภูมิใจไทยก็เลยเอาเรื่องของคำว่าสีน้ำเงินนี้มาเป็นตัวเล่น
อื
เออ
ม
นี่ฮะ
นี่คือขอหลักฐาน
อืม
คุณพูดกันเส้นเงินเส้นเงินโอ้อันนี้น่าสนใจมากนะเพราะคือมันก็เป็นเสียงลือเสียงเล่าอ้างกันมาตลอดว่าหลักฐานมันอยู่กับ
อืม
ดี เอส ไอ
ใช่แล้วก็พูดเหมือนคุณอนุทินเลยอะบอกว่าโอ้ยเราเป็นพรรคการเมืองนะเป็นสสเป็นอะไรเนี่ยจะไปยุ่งเกี่ยวการเลือกสวได้ยังไงเราไม่ได้ยุ่งเกี่ยว
อืม ครับ
แต่เมื่อถามว่าเอ๊ะบางคนเขามองเป็นมุมการเมืองไงคุณพิพัฒน์บอกว่าพรรคสีแดงเนี่ยนะครับ
อืม
มาทำลายพรรคสีน้ำเงินอยู่ในขณะนี้หรือเปล่านะครับคุณพิพัฒน์บอกไม่เคยทราบเลยเพราะตอนนี้อย่าลืมนะเรายังอยู่ร่วมรัฐบาลเดียวกันเราอยู่กันได้เราก็ต้องพูดคุยกันจะมาฟังจากบุคคลภายนอกไม่ได้แล้วเนี่ยบางทีเนี่ยก็ไม่รู้นะว่าบุคคลภายนอกมาพูดว่าแดงทำลายน้ำเงินอะไรเขามีเจตนายังไงเขาอาจจะเสี้ยมก็ได้
ครับ
นะครับคือเราอยู่กันด้วยดีนะแต่อาจจะมีคนมาเสี้ยมมายุยงให้เราแตกกันฮะ
ผมคิดว่าพรรคการเมืองไม่น่าจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวตรงนั้นนะครับ แล้วผมก็ไม่ได้ เคยทราบเลยว่า พรรคสีแดงเนี่ยจะมาทำร้ายอะไรพรรคสีน้ำเงินเราอยู่ร่วมรัฐบาลนะครับ เพราะฉะนั้นการอยู่ร่วมรัฐบาลได้พวกเราต้องคุยกัน แต่เราจะฟังจากบุคคลภายนอกคงไม่ได้ซึ่งผมก็ไม่ทราบอีกบุคคลภายนอกมีเจตนาอย่างไรในการที่จะเสี้ยมให้พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยเกิดความแตกแยก
อ่าบอกว่าบางทีไม่รู้นะเจตนาคนนอกไม่ดีหรือเปล่ายุยงหรือเปล่าแต่เราก็ต้องอยู่ร่วมกันแบบนี้อยู่แล้วอืม
ครับ อืม